มันจะมีบางกรณีนะคะที่เวลาที่หนูพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปนะคะ ไปที่ตัว A เนาะเวลาเราจะพิมพ์ตัวหนังสือ เวลาที่พิมพ์ตัวหนังสือพิมพ์ในเนี้ยมันเป็นภาษาไทยให้อยู่ เป็นภาษาไทยให้แต่เวลา ออกมาข้างนอกหรือ กดโอเคไปแล้วตัวหนังสือมันไม่ปรากฏเป็นภาษาไทยให้มันไปเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบนี้มีไหม มีไหมคะที่เป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่า ฟอนต์มันไม่รองรับภาษาไทยมันรองรับแต่ภาษาอังกฤษ นะคะเราจะแก้ปัญหายังไง หนูไปเหมือนเดิม ตรงส่วนนี้นะคะตรงส่วนฟอนต์หนูต้องค้นหา ฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยทีนี้ฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยมันคืออันไหนล่ะคะครูหนูก็ไม่รู้ ฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยสังเกตง่ายๆด้านหน้านะคะมันจะขึ้นต้นด้วยตัว T กับตัว H H นะลูกตัว T กับตัว H นะคะ ถ้าเกิดว่ามีตัว T กับตัว H นำหน้าโอเคนั่นคือฟอนต์ภาษาไทยหนูสามารถพิมพ์ตัวหนังสือภาษาไทยแล้วกดโอเคไปก็จะปรากฏภาษาไทยได้แต่ถ้าบางเครื่อง มันไม่มี TH หนูจะทำอย่างไรถ้าไม่มี TH ให้หนูสังเกตด้านหลังลูก ฟอนต์ตัวไหนก็ได้ที่ด้านหลังมันมี ตัวใหญ่ๆตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ว่า U P C ต่อท้ายด้านหลังนะคะ U P C ต่อท้ายด้านหลัง ฟอนต์ก็จะเป็นภาษาไทยเช่นเดียวกันนะคะ ลอง กดดู นี่นะคะมันก็จะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้เรา นะคะ นี่คือการเปลี่ยนฟอนต์ในกรณีที่บางคนพิมพ์เป็นภาษาไทยในกล่องข้อความแล้วแต่พอกดโอเคทำไมถึงเป็น ตัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม